สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้าแดนมาขายน้ำอ้อยนะครับ แต่เช้า ก็ได้เหรียญที่ระลึกมาเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวหนังสือจะเล็กมาก น้าแดนก็จะอ่านไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าสายตายาวนะครับ ใกล้ๆก็จะอ่านไม่ออก เป็นเหรียญที่ระลึกสองสีนะครับ สองสี เดี๋ยวน้าแดนจะพลิกให้ดูด้านก้อยนะครับ นี่จะเป็นด้านก้อยนะครับ แต่ว่าข้างในนะครับ ทางด้านก้อยเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จะไม่ค่อยสวยเพราะว่าสีเหลืองจะเบี้ยวนะครับท่านผู้ชม ขอบในสีเหลืองจะเบี้ยวจะไม่ค่อยกลมนะครับ จะมากินขอบขาวข้างนี้นะครับ นี่นะครับ กินขอบขาวกินตัวหนังสือบนขอบขาวไปหน่อยหนึ่ง ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะความเบี้ยวนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดวงเฮงนะครับ เพราะว่าน้าแดนชอบมากเหรียญที่ระลึกนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญ สภาพก็พอใช้ได้นะครับ ยังไม่เก่ามากนี่นะครับ ก็จะเสียนิดเดียวก็คือแถบนี้นะครับ นี่นะครับ สีเหลืองเบี้ยวออกมา มากินขอบขาวจนกินตัวหนังสือไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ได้มาแต่ก็พอใจนะครับ เหรียญสวยงามมากนะครับ ทางด้านก้อยด้านหัวนะครับ ก็ถูกใจเหรียญนี้ก็จะเก็บไว้นะครับ ถ้าเข้ามาหาน้าแดนแล้วไม่มีออกสักเหรียญนะครับ เหรียญที่ระลึกน้าแดนจะเก็บหมดนะครับ ก็เลยวันนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมแต่เช้า เพราะว่าน้าแดนออกขายตอนเช้านะครับ ก็ขายน้ำอ้อยก็ขายดีครับ วันนี้ขายดีแต่เช้านะครับ แล้วก็แถมได้เหรียญที่ชอบมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ